สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับวันนี้ช่างหนึ่งกับครอบครัวนะครับญาติญาติมาได้มาทอดกฐิน วัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับแล้วก็ ตอนนี้เวลาประมาณสักแปดโมงครึ่งนะครับก็ มี พี่น้องชาวพุทธเนาะญาติพี่น้องก็ได้เดินทางเข้ามา
มีคนมากที่สุดทุกปีใน
ซุ้มนะครับแล้วก็ กิจกรรม
อำเภอหัวไทรนะครับบรรยากาศของ
ทอดกฐินวันนี้นะครับเป็นประเพณีบุญ ก่อนอื่นต้องมาคัดกรองกันก่อนเนาะ
วิกฤตโรคโควิด สิบเก้า
นะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับวัดไข้กันเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปในงานได้ครับวันนี้จะเป็นงานบุญใหญ่นะครับ
ฉะนั้นจึงข้อความร่วมมือ ฐานจะก้าวต่างคนไหนก็ตามนะครับไม่ว่าต่างประตู
ปีนี้จะจัดแบบมินิมอลนะครับก็
หนึ่งตูสองตูสามแต่ว่าให้ผ่านการคัดกรองนะครับเพื่อความ
ใครไอ้ ญาติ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 พี่น้องนะครับที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาพุ่มมาเนี่ยสามารถเอาขึ้นไปบน
สะดวกและก็ความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องเราทุกคน
ศาลาได้เลยนะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนกันได้เลยนะครับไม่มีการแห่นะครับ
สำหรับฐานที่นำผลกระถินมาแล้วนะครับ
ไม่มีการแห่ไม่มีไม่มีอะไรเขาเรียกว่าไม่มีอะไรนะ
นำผลกระถินมาแล้วก็นำมาลงทะเบียนนะครับมาจะลงทะเบียน
คือคืนอ่ะนะพยายาม
เพื่อทำการแจ้งชื่อ
อยู่ในลักษณะของเว้นระยะห่างทางสังคมกันอยู่นะครับ
ลงทะเบียนเสร็จแล้วนำก้าว แสดง
อ่าอันนี้บรรยากาศในวัดนะครับเก็บมาฝาก
แบบเรียบหาย ตามนโยบายครับคือหนึ่ง ให้ทุกท่านรักษามาตรการของการการลงทะเบียน
ในวัดสวยงามมากๆครับเป็น วัดเอ่อหน้าสตนอำเภอหัวไทรนี่เป็นวัด
การคัดกรองจากเจ้าหน้าที่
อ่าติดชายทะเลนะครับฝั่งตะวันออกของประเทศไทยของเรานี่เองนะครับชายทะเลค่อนข้างจะ สบายมากๆครับแต่ช่วงนี้ฝนตกเนาะน้ำทะเลไม่ค่อยใสเท่าไหร่มีภาพบรรยากาศข้างในศาลานะครับ อ่าอันนี้พาไปดูโรงทานกันนะครับโรงทานขออนุโมทนาสาธุบุญกับอ่า เจ้าภาพโรงทานด้วยครับบุญใหญ่นี่บุญแบบขอให้มีสุขภาพดีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองครับมีลูกหลานให้ได้พึ่งกันสวัสดีครับ พี่ยาพี่ยาครับผม ครับมาดูบรรยากาศกันครับ ก็เป็นโรงทานปีนี้จะเป็นลักษณะของอ่าเป็นอาหารกล่องนะครับเป็นปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็หยิบแล้วก็ไปทานแยกทานกันได้เลยอย่าทานร่วมกันนะครับ สวัสดีครับตาสี
ตาเสสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย
น่าทานทั้งนั้นเลยครับ
อ่า โอ้ขนมจากก็มี โอ้ ครับ อนุโมทนาสาธุลงลงทาน
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับ
อนุโมทนาสาธุโรงทานครับ
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับแปดโมงครึ่งประมาณนั้นครับ
ได้เลย
ที่นี่วัดหน้าสตนนะครับอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชทอดกฐินบุญใหญ่ครับสิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
ตาตวี สวัสดีครับ
ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับ
ครับ
ฉะนั้นยินดีต้อนรับนะ
ทอดกฐินวัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช เก้าโมงสิบห้า ได้นะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับกฐินบุญใหญ่นะครับ แล้วก็แวะมากราบขอพรพ่อท่านกันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าส่วนมากจะเน้นการงานเนาะมาขอพรพ่อท่านได้นะครับ การเรียนก็ได้นะครับ เด็กๆนักศึกษาอะไรเงี้ยมาขอพรพ่อท่านได้นะครับ แล้วก็พอพอได้สำเร็จก็มาทำบุญสร้างกุศลวัดนี้กันนะครับ บรรยากาศขอพรพ่อท่านนะครับ ก็มองจากมุมบนกุฏิของพ่อท่านนะครับ ก็จะมองเห็นชายทะเลนะครับแต่วันนี้น้ำไม่สดใสเนาะเพราะว่าฝนตกนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีลมปรอยๆเนาะเออแต่บรรยากาศก็สามารถ งานบุญก็สามารถดำเนินต่อไปได้ครับผม บรรยากาศตรงใน ศาลานะครับ เริ่มมีพุ่มนะครับ เริ่มมีพุ่มทยอยขึ้นมากันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะหนาแน่นขึ้นนะครับ เอออันนี้มีพิธีการอัญเชิญนะครับ ญาติพี่น้องทั้งหลายนะครับ ก็ก็อัญเชิญกันมา เออ ขออนุโมทนาสาธุบุญทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
พอเราจะไม่เตรียมสีว่างไว้
ตอนนี้ก็อัญเชิญกำลังจะไปขึ้นที่ศาลากันเนาะไปรวมกันที่นั่นนะครับ อันนี้อุโบสถ
บริหารจัดการข้างบนกันนะครับสถานที่
เออบรรยากาศนะครับ บรรยากาศบุญชื่นมื่นครับวันนี้ครับ
ฉะนั้นให้ปลดเลยผมจะเป็นผมเหมือนกับปลดใส่ซองเลยมันจะไม่เกะกะสถานที่
ทยอยกันขึ้นไปนะครับไม่ต้องรีบ
ฉะนั้นให้ปลดพอเราไม่แอ้กับปีนี้เราไม่แอ้ ปีไม่แอ้ ฉะนั้นจึงก็เอาไปพี่น้องเตตัง ตั้งความหวังกับผู้รำให้ร้อยที่วัดนาตนปี
ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ บุญญาติพี่น้องก็มากันคึกคักนี่ครับผม ขึ้นมากันแล้ว ปีนี้อาจจะ ไม่คึกคักเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะเพราะว่า สถานการณ์โควิดก็ยัง รุนแรงอยู่จริงพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นพื้นที่สีแดงอยู่นะครับ ก็เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับแล้วก็พยายาม ตรวจเช็คสุขภาพตัวเองให้ดีๆตลอดนะครับ แขก ผู้มีเกียรติก็เริ่ม เข้ามาในงานกันแล้วครับ แหมมาดูตรงนี้เนี่ยสมบูรณ์สวยงามมากๆครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับผม ทะเลหัวไทรครับวัดน้าสตน จังหวัดนครศรีธรรมราชครับนี่คือทะเลหัวไทรครับฝั่งอ่าวไทยนะครับ ครับวันนี้ช่างหนึ่งพาไป ชมสถานที่ที่กำลังจะสร้าง พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆเลยนะครับประมาณไม่ต่ำกว่า สิบสอง เมตรแหละแล้วก็มีพระเจดีย์เจดีย์ที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับ ไปดูทะเลหัวไทรกันแป๊บนึงก่อน คลื่นแรงมากๆครับวันนี้นะครับ แต่ก็อากาศเย็นสบายครับ ไม่ควรลงเล่นน้ำครับ บรรยากาศอย่างนี้นะอันตรายครับ ตรงจุดนี้แหละครับคือจุดที่จะสร้าง อยู่ใกล้ๆกับเมนครับตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่เนาะน่าจะมีโครงการเริ่มตั้งแต่ปีปีหน้าปีหกห้านะครับเป็นอาจจะเป็นงานทอดกฐินอีกนั่นแหละ นะครับเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยครับหันหน้าออกทะเลครับตรงที่ตรงนี้รถจอดอยู่ตรงนี้แหละ นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยอัปเดตนะครับ ให้ชมกันนะครับว่าจะเป็นช่วงไหน ตอนนี้มาฟินกับบรรยากาศก่อนครับสไตล์บาหลีนะครับวัดนี้เป็นวัดหน้าสตน ทะเลฝั่งตะวันออก อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วันนี้มาทำบุญนะครับแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วย บุญทอดกฐินปีนี้สร้างอาสนะหรือว่าหลังคาอุโบสถที่พังนะครับ สาธุบุญทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ประธานประเคนตาลปัตร
ประธานเรียนเชิญเกณฑ์ ตาลปัตรที่นำมาครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง ติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมา สีเลนะสุขติงยันติ
ถวายนะครับถ้านำผ้ามาแล้ว ถ้าไม่มีปัจจัยก็ได้ช่วยคนหนึ่งนะครับ เจ้าของ โอเค แทนกล่าวนำให้ทุกท่านไห ตาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ตัง อิตายะ สุขายะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่ ขอพระสงฆ์ จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธ
เรายังนั่งประนมมือประกอบ
ุ
ซองก็ยังถือไว้นะครับซองยังถือไว้เดี๋ยวไว้หลัง ถวายเสร็จแล้วก็ถอยออกไปนั่งตามสบายได้เลยนะครับ ถวาย ไม่ว่าจะเป็นซองไม่ว่าเครื่อง บริขารสังฆทานอะไรไว้ทีหลังนะครับ เสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เดิม เลยส่วนซองนั้นถือไว้ก่อนนะครับซองถือไว้ก่อน ไว้สุดท้าย
ความเคารพ แด่ดวงจิตวิญญาณของท่านพระครูโอภาสเขมคุณ หรือพ่อท่านแสงเขมังคโรของเรา ขอถวายความเคารพ ท่านพระครูกิตตสุนทร ด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลหัวไทรซึ่งให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้ ขอเจริญพรคุณสาวภานิวิมล และก็คณะที่ได้มาเป็นประธานทอดกฐินสามัคคี วัดหน้าสตนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีนี้
ทยอยมาประเคนได้เลยที่ใส่ซองแล้ว
ซองที่แกะจากพุ่มหรือว่าเราเตรียมเป็นซองมาแล้ว
ไม่ต้องนั่งก็ได้โยมนะเคนไปเลย
ถวายเจ้าวาดเลยนะครับ
เดินออกไปเลยเดินเดินออกเดินออก
แล้วคนเดินคนเดินออกมานั่งที่เดิม
เออ เดินออกไปนู่นเลยโยม ไม่ต้องนั่งก็ได้โยมไม่ต้องนั่ง
ยื่นให้เลยครับยื่นให้เลยไม่เสียเวลา
เออ เออ เออไม่ต้องนั่ง เออก็ เดี๋ยวว่าเขาไม่ขายดีถ้าว่าเราอย่างดีเลย เออถ้าว่าเขาไม่ขายดี เออหลักได้ยากว่าเขา ว่าเราหลักได้หาย ก็ขออนุโมทนาบุญ กับทุกๆส่วน ทุกๆฝ่าย ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการจัดกิจกรรมในทางพระ
เต็มเปี่ยมในหัวใจญาติโยมนั้น และจะทำงานวันนี้ให้สำเร็จในทุกภาคส่วนนี จะยังความสุขความเจริญให้กับญาติโยมทุกๆท่าน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขอบารมีของพระท่านแสงพระครูโอภาสเขมคุณ ขอบุญญานิสงส์ที่คณะสงฆ์วัดหน้าสตนได้กระทำไว้ดีแล้ว จงผนวกบวกรวมกับบุญที่ญาติโยมได้ขวนขวายกระทำในวันนี้ จงรวมเป็นพลวปัจจัยคุ้มครองปกปักรักษา ญาติโยมทุกๆคนทุกๆท่านพร้อมด้วยครอบครัว ให้แคล้วคลาดจากสัพพะพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอความปรารถนาอันตั้งไว้ดีแล้วในการทำบุญทอดกฐินในวันนี้ จงมายังจงยังความปรารถนาอันดีงามของญาติโยมทุกๆท่าน ให้พลันสำเร็จสมความมุ่งหวังตั้งใจ ทุกประการเทอญ
สาธุ
ขัง พลังกาเล
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของวัดหน้าสตนในวันนี้ ก็ได้เสร็จสิ้นลงนะครับ ในนามของพุทธบริษัทวัดหน้าสตน สวภานิวิมลนะครับพร้อมด้วยคณะ ที่เดินทางมาจากจังหวัดราชบุรีต้อง